สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านพักเงียบๆ นะครับผม ศาลพระภูมิ นี่นะครับ อันนี้โดมเล็กของเรานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระนะครับ สวนดอกไม้ แม่รัฐนะครับผม ข้างนั้นก็จะเป็นห้องนอนห้องพักรวมนะครับผม แต่ละห้องนะครับ ฝั่งนั้น หลังบ้านใหญ่ก็จะมีห้องน้ำอยู่สองห้องนะครับผม ฝั่งพุ้นก็จะเป็นห้องชุดนะครับ เป็นฝั่งบ้านแม่รัฐ แล้วก็โรงอาหารของเรา สวนยายสวย เฮ็ดหยังกินแม่
ปลามาป่น
<laughs> ได้ปลามาป่นพุ้นนะ
อยากกินป่นปลา ไปเก็บยอดไปซื้อ ปลาค่อตัวหนึ่งเดี๋ยวไปป่น <laughs> ต้อยเฮาสิบ่ได้เอาอันนี้ไปไว้ในโกดัง
ก็ยังว่าต้อยสิเก็บอยู่ เดี๋ยว
ใส่โกดังของให้สิ
แม่น เดี๋ยวสิไปเอากุญแจนำแม่
นั่นรถ
จ้า จ้า อันนี้ก็จะเก็บเข้าโกดังนะครับผม